เดี๋ยวรอดู
ต้องจับตามองนะ
ค่ะ
ครับ อ้าวอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็เฝ้ารอนะครับว่าตกลงคือกลับหรือไม่กลับ
ค่ะ
นะครับก็มีแหล่งข่าวยืนยันชัดเจนว่าทางคุณทักษิณเองเนี่ยก็บอกจะกลับ
เพราะท่านโพสต์เองนะคะ
ฮะ
วันนั้นท่านบอกว่าจะกลับมาไม่เกินวันที่8เพื่อวันที่9จะไปขึ้นศาล
ก็คือวันพรุ่งนี้คือวันที่ 9นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับคุณทักษิณชินวัตรนะครับก็ได้บินออกนอกประเทศไปเมื่อวันที่4กันยายนนะครับเวลาประมาณสัก 1:17 น.นะครับ ด้วยเครื่องบิน private jet นะครับ Bombardier นะครับของท่านเอง
ค่ะ
นะครับก็คือตอนที่ออกจากไทยเนี่ยก็ระบุปลายทางนะครับว่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า เปลี่ยนเส้นทางการบินใหม่นะครับหลังเข้าสู่น่านฟ้ามาเลเซียแล้วก็ปรากฏว่าไปลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติดูไบนะครับที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งวันนี้ครับคุณทักษิณก็มีการขออภัยฮะวันนั้นคุณทักษิณเองเนี่ยโพสต์ชี้แจงนะครับถึงสาเหตุที่บินไปต่างประเทศบอกว่าไปตรวจร่างกายแล้วเดี๋ยวจะกลับมาวันที่8กันยายนนี้ แต่ว่าในระหว่างที่จะไปสิงคโปร์เนี่ยปรากฏว่าในตอนนั้นเองเนี่ยคือเหมือนกับโดนตม.เนี่ยถ่วงเวลาทำให้เสียเวลา
ค่ะ ค่ะ
ตัวท่านเองก็เลยต้องไปที่ดูไบ
ค่ะ
เพราะมีหมอทางด้านของกระดูกและก็ปอดอยู่ที่นั่น
ค่ะ แล้วก็บอกว่าจะกลับมาไม่เกินวันที่8
เนี่ยครับ
เมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำมีรายงานค่ะว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับไทยประมาณ 5 โมงเย็นของวันนี้นะคะเพื่อเข้ารับฟังคำพิพากษาของศาลในวันพรุ่งนี้ 9 กันยายนทีมข่าวก็เข้าไปตรวจสอบใน Flight Radar 24 พบว่าเครื่องบินส่วนตัวของคุณทักษิณออกจากสนามบินนานาชาติดูไบบ่าย 3 โมง 16 นาทีหรือถ้าเป็นเวลาในไทยคือ 4 ทุ่ม 16 นาที มาถึงที่สิงคโปร์ตอน 7 โมง 55 นาทีหรือประมาณ 6 โมง 55 นาทีตามเวลาในไทยรวมเวลาเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมง 39 นาทีแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการโพสต์ภาพหรือข้อความใดๆจากคุณทักษิณหรือคนในครอบครัวชินวัตร มีคุณจักรภพเพ็ญแขได้โพสต์ Facebook นะคะบอกว่าท่านนายกทักษิณจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอะไรจะเป็นก็ต้องเป็น ยังมีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมคุณพรหมภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศก็ได้มีการโพสต์ Facebook เป็นภาพและข้อความนี้ บอกว่า นี่ค่ะผมมั่นใจกลับมาแน่นอนใครต่อใครมักพูดว่าถ้าออกนอกประเทศไปแล้วจะไม่มีวันกลับมาโดยเฉพาะชื่อดร.ทักษิณชินวัตรแต่สำหรับผมมั่นใจว่าท่านจะกลับมาเพื่อยืนหยัดเผชิญหน้ากับกระบวนการยุติธรรมไทยด้วยตนเองพร้อมรับฟังการพิจารณาคดีศาลฎีกาชั้น 14 อย่างตรงไปตรงมา
ครับเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูเนาะพี่หมวยเนาะ
ค่ะ
ว่าจะยังไงนะ
ท่านทางคุณพลภูมิก็ทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่านี่คือความกล้าหาญนี่คือความรับผิดชอบแล้วก็อาจจะเป็นอีกจุดเริ่มต้นใหม่ของการเมืองไทย
ครับ